สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณใจจันทร์นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ วันนี้จะมาให้คำปรึกษาให้กับผู้รับบริการนะคะ ไม่ทราบว่าผู้รับบริการชื่อนามสกุลอะไรคะ
ชื่อกิ่งแก้วค่ะ
คุณกิ่งแก้วนะคะ โดยการให้คำปรึกษาให้สำหรับคุณกิ่งแก้ววันนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ โดยการให้คำปรึกษาครั้งนี้อะค่ะ จะเป็นความลับระหว่างคุณกิ่งแก้วกับพยาบาลนะคะ จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ แล้วก็จะไม่มีการระบุชื่อลงไปในแบบสอบถามนะคะไม่ทราบว่าคุณกิ่งแก้วมีปัญหาอะไรมาให้คำปรึกษาในครั้งนี้คะ
ค่ะก็มีเรื่องกังวลใจนิดหน่อยอะค่ะก็คือกังวลใจเรื่องแฟน เพราะว่าช่วงนี้เรียนหนักอะค่ะก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันนะคะเหมือนเวลาก็ไม่ตรงกันด้วย แล้วก็ เหมือนเขาจะไม่สนใจหรือว่าไม่ใส่ใจเราเหมือนแต่ก่อนนะคะก็เลยมีเรื่องให้คิดอะค่ะ
แล้วก็คุณกิ่งแก้วมีปัญหาอะไรอีกไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องเรียนด้วยอะค่ะเหมือนจะเรียนไม่เข้าใจแล้วก็เหมือนสมาธิไม่ค่อยมีอะค่ะแล้วก็ เวลาเรียนก็เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนเราคิดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
อ๋อปัญหาที่คุณกิ่งแก้วมาปรึกษาวันนี้ก็จะมีอยู่สองปัญหาเนาะคะก็คือปัญหาที่ทะเลาะกับแฟนแล้วก็ปัญหาที่แบบเรียนไม่เข้าใจใช่ไหมคะ วันนี้คุณกิ่งแก้วอยากจะแก้ไขปัญหาไหนก่อนคะ
อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องเรียนก่อนนะคะเพราะว่า มัน มีความกังวลด้วยอะค่ะกลัวสอบตกอะไรด้วยแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรถึงจะมีสมาธิหรือว่า อะไรที่จะช่วยให้เรามีสมาธิในการเรียนแล้วก็ทบทวนบทเรียนอะไรอะค่ะ
อืมแล้วก่อนหน้านี้ค่ะคุณกิ่งแก้วได้ลองแบบแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยตนเองหรือยังคะ
เคยลองแก้ไขแล้วอะค่ะก็คือพยายามทำตัวเองให้ผ่อนคลายอะค่ะ เช่นการฟังเพลงหรือว่าชอบทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนที่จะมาดูหนังสืออะค่ะเพื่อผ่อนคลายสมองอะไรมันก็ยังไม่มีสมาธิในการดูหนังสือหรือว่าการสรุปหนังสือเพื่อมาสอบหรือว่าการเรียนอะไรเลยอะค่ะเหมือนเราคิดมากอะค่ะคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
อืมจากที่ฟังปัญหาที่แบบคุณกิ่งแก้วลองแก้ไขปัญหาดูนะคะก็ถือว่าดีนะคะแต่ทีนี้เราจะมาลองหาวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกันเพิ่มเติมนะคะก็คือแบบพยาบาลอยากจะแนะนำให้กับคุณกิ่งแก้วนะคะว่าก่อนการทบ ทวนความรู้ในแต่ละครั้งอะค่ะอยากลองให้คุณกิ่งแก้วค่ะลองฝึกทำสมาธิดูก่อนค่ะในการทบทวนอย่างเช่นแบบ ฝึกนั่งสมาธิประมาณ5-10 นาทีก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณกิ่งแก้วลองทำตามพยาบาลดูนะคะหลับตาค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆค่ะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณกิ่งแก้วหลังจากแบบลองฝึกทำสมาธิไปแล้วค่ะ
ก็รู้สึกโล่งแล้วก็ผ่อนคลายขึ้นค่ะ
อืมถือว่าดีนะคะแล้วก็หลังจากนี้ค่ะอาจจะแบบ ลองแบบเปิดเพลงเบาๆระหว่างแบบอ่านหนังสือก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เนาะแล้วก็ลองคุณกิ่งแก้วค่ะลองเอาแบบวิธีแบบที่เราหาวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ร่วมกันนะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะว่าได้ผลหรือเปล่านะคะ ไหนคุณกิ่งแก้วลองสรุปปัญหาให้พยาบาลฟังหน่อยค่ะว่าปัญหาที่เราจะแก้ไขวันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการแก้ไขเป็นยังไงบ้างที่เราแบบหารือร่วมกันในวันนี้อะค่ะ
ค่ะก็คือวันนี้ก็คือมาปรึกษาเรื่องการเรียนนะคะว่า ทำยังไงให้มีสมาธิในการเรียนเนาะคุณพยาบาลก็ให้คำแนะนำว่าให้นั่งสมาธิสัก5-10 นาทีก่อนที่จะอ่านหนังสือหรือว่าเรียนนะคะก็ อาจจะมีฟังเพลงเบาๆบ้างค่ะ ก็รู้สึกเมื่อลองทำดูอะค่ะก็รู้สึกว่าดีผ่อนคลายดีค่ะอาจจะนำไปประยุกต์ใช้หรือว่าลองทำดูอะค่ะ
หลังจากนี้ค่ะหลังจากที่คุณกิ่งแก้วลองไปปรับใช้ดูแล้วอะค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าที่เรา นัดกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะคุณกิ่งแก้วลองมาเล่าให้พยาบาลดูนะคะว่าวิธีการแก้ไขตรงนี้มันดีหรือเปล่ามันได้ผลหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้คุณกิ่งแก้วมีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมกับพยาบาลไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ให้คำปรึกษาให้สำหรับคุณกิ่งแก้วเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับกับผมนะครับนายกฤษดาอินคำนะครับนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่2นะครับ จากที่ผมเป็นผู้สังเกตการณ์ของเคสคุณกิ่งแก้วนะครับคุณพยาบาลนะครับพูดจาชัดเจนนะครับอธิบายกฎกติกาการให้คำปรึกษาที่ชัดเจนนะครับแล้วก็แววตาของ พยาบาลนะครับโฟกัสผู้รับบริการอย่างชัดเจนนะครับส่วนแววตาของผู้รับบริการนะครับมีความ ทุกข์ใจนะครับเศร้าใจนะครับในเรื่องที่จะมาปรึกษานะครับคุณพยาบาลสามารถให้คำปรึกษา ผู้รับบริการได้อย่างดีนะครับทำให้ผู้รับบริการรู้สึกสบายใจขึ้นนะครับครับขอบคุณครับ